สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง Hua Hin Elite Home กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะ หมวยจะพาทุกคนมาดูที่ดินขนาด 100 ตารางวานะคะ ที่มีอยู่ 2 แปลงนะคะ ที่นี่นะคะคือที่หนองขอนค่ะ ที่นี่นะคะใกล้กับที่ดินจัดสรรนะคะ หมู่บ้านที่ขึ้นเกิดใหม่มาเพียบเลยค่ะ และยังใกล้กับชุมชนนะคะที่มีบ้านหลายหลังเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวตามมาดูนะคะว่าที่ดินนะคะมีขนาดประมาณเท่าไหร่
ที่ดินของเรานะคะห่างจากถนนดำเพียง 50 เมตรค่ะ
ที่ดินแปลงนี้นะคะมีขนาด 2 แปลงนะคะ ขนาดอยู่ที่ 100 ตารางวานะคะ อยู่ใกล้กับถนนบายพาสนะคะ เพียง 3 กิโลเมตรเท่านั้น ทั้ง2แปลงนี้นะคะ ถมที่หมดแล้ว แล้วก็มีน้ำมีไฟครบนะคะ ทุกคน และยังใกล้กับสถานที่สำคัญนะคะ หลายแห่งมากเลย ใกล้กับตลาดนัดสามพันนามเพียง 1.5 กิโลเมตร และสามารถเดินทางไปในตัวเมืองหัวหินนะคะ เพียง 30 นาทีเท่านั้น ราคานะคะสุดพิเศษเลยค่ะ อยู่ที่ 850,000 บาทนะคะ ราคาพิเศษแบบนี้นะคะ ทุกคนอย่าพลาดนะคะ เพราะว่าอยู่ใจกลางหัวหินเลย อยู่ใกล้กับถนนบายพาสนะคะ เพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นสำหรับใครนะคะที่ต้องการชมที่ดินนะคะ สามารถติดต่อเราเลยได้ที่เบอร์ 0815161421 หรือ LINE @huahinelitehomes นะคะ แล้วมาพบกันใหม่กับ EP หน้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ